สวัสดีครับ ครับมาแล้วครับผมคลิปเสียง ครับผมกับชุดนี้กับชุดใหญ่ไฟกระพริบเรานะครับ กับชุดลำโพงโคม่านะครับผมแม่เหล็ก180นะครับคูณ2นะครับ ครับรองรับคาราโอเกะ กับจอนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับผมรองรับไฟ220รองรับไฟ12โวลต์นะครับ ยกได้แยกได้นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ครับผมเสียงดีเลยครับ กับผลิตภัณฑ์ของลำโพงโคม่านะครับเนาะ ครับ ปรับแต่งเสียงนิดนึงครับผม ครับผมเสียงดีครับ ครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับ ครับผมขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับทุกการกดหัวใจให้เนาะ ขอบคุณด้วยกดไลค์กดแชร์ขอบคุณด้วยนะครับผมกับคลิปนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าของที่ดูอยู่นะครับผมก็สะดวกก็มารับได้เลยนะครับกับชุดนี้เนาะ ครับกับชุดใหญ่ไฟกระพริบเรากับผลิตภัณฑ์ของลำโพงโคม่าครับผม ครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานเนาะกับลำโพงโคม่าเรานะครับ ชุดนี้ก็ สบายๆครับผมเรื่องราวของระบบ ร้องเพลงเนาะ ครับเพราะว่าเรามีมิกเซอร์ให้ด้วยนะครับเนาะ ครับผม สวยๆกับชุดใหญ่ไฟกระพริบเรานะครับเดี๋ยวพาชมด้านหลังนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับ switching ตัวใหญ่นะครับ ครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมกับงานเรานะครับ ขอจบรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ